กับภาพดินเนอร์กระชับสัมพันธ์เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะคะทุกคน ทุกคนเห็นอะไรไหมคะ ใครหายไปจากในภาพเอ่ย อ่า จะเห็นว่ามีร้อยเอกธรรมนัส ตามมาด้วยคุณพีรพันธ์ ถัดมาคือพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณ ซึ่งถ้าดูจากทั้งหมดแล้วเนี่ย ลุงป้อมควรมาหรือเปล่า แต่ลุงป้อมไม่อยู่ ก็เลยทำให้มีบางคนเขาก็วิเคราะห์กันไปไกลนะคะว่า ถึงการอวสานลุงป้อมแล้วหรือเปล่า อ่า บทความนี้แอนเอามาจากคมชัดลึกนะคะ จากการที่ลุงป้อมเนี่ยไม่โผล่มาร่วมงานดินเนอร์ เขาก็เลยบอกว่านับถอยหลังประวิตรปิดบ้านป่า ส่งไม้ต่อปอป๊อดพัชรวาท สานต่อพลังประชารัฐจับตาบ้านใหญ่ คืนรังเพื่อไทย อ่า ใครจะคืนนะคะ ต้องติดตาม ก็ บทความนี้เขาบอกว่าตามคาดนะคะ ที่ลุงป้อมเนี่ยไม่โผล่มาร่วมงานดินเนอร์รัฐบาลเศรษฐา ลุงบ้านป่าเก็บตัวเงียบค่ะ รอวันย้ายไปพักผ่อนที่บ้านคลองสามวาทรายกองดิน โดยดินเนอร์พรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยผ่านไปแล้วนะคะ เมื่อตอนค่ำวานนี้ที่ร้าน Spider Collection เอ็น ดับเบิลยู สามศูนย์สาม อาคารโครนอส ชั้น ยี่สิบหก สาทร ซึ่งนายกเศรษฐาเนี่ยเป็นเจ้าภาพ และพรรคเพื่อไทยนะคะ นำโดยคุณอิง อ่า แล้วก็มีคุณภูมิธรรม แล้วก็มีคุณหมอมิ้งนะคะ ที่สื่อให้ความสนใจมากที่สุดเนี่ย คือลุงป้อมค่ะ ว่าจะมาร่วมดินเนอร์ไหม และสุดท้ายลุงป้อมก็ไม่มา หรือไม่ว่างจริงๆ หรือ หรือ หรือว่า หรือว่า หรือว่าน้อยใจอยู่ เออ หรือเลิกน้อยใจไปแล้วแหละ หรือยังไงคะทุกคน เออ คือพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณประธานที่ปรึกษาพรรค แล้วก็ร้อยเอกธรรมนัสเลขาธิการพรรคเนี่ย มาเป็นตัวแทนลุงป้อมนะคะ ว่ากันว่า อ่า เราต้องแบบกระซิบนะ ว่ากันว่า ลุงป้อมเนี่ย ไม่ได้หายหน้าไปไหนนะคะ ยังอยู่ที่บ้านป่ารอยต่อนี่แหละ ก็ยังเป็นเสาหลักให้ สี่สิบ สส พปชร การศึกเลือกตั้งครั้งที่แล้วเนี่ยนะคะ น่าจะเป็นการนำทัพครั้งสุดท้ายของลุงป้อมเขาว่างั้น ในว่าประมุขบ้านป่ารอยต่อทุ่มสรรพกำลังเต็มที่แต่ก็รู้สึกผิดหวัง ที่ได้สสบัญชีรายชื่อแค่คนเดียว นั่นก็คือลุงเลยนะคะ เป็นหนึ่งเดียวที่หลุดเล็ดรอดเข้าไปได้ ชั่วโมงนี้บ้านป่ารอยต่ออาจเงียบเหงาไปตามวัฏจักรอำนาจและวาสนา ไร้เงานักการเมืองพรรคขนาดกลางและพรรคขนาดเล็ก ตบเท้าเข้าพบลุงใหญ่ใจดีอ่าถ้าย้อนกลับไปในอดีตอื้อหือ หัวกระไดนี่ไม่เคยจะแห้ง แต่วันนี้นะคะก็ตามนั้นเลยนะคะ อีกด้านหนึ่งเนี่ยลุงป้อมเคยประกาศว่านับจากนี้ไปจะปิดบ้านป่ารอยต่อจำกันได้ใช่ไหมคะ ในมิติการเมืองจะเหลือไว้แต่มูลนิธิอนุรักษ์ป่ารอยต่อห้าจังหวัด แหล่งข่าวในกลุ่มสวสายลุงป้อมเนี่ยเขาบอกว่า ลุงป้อมรอวันรีไทร์ทางการเมืองค่ะอ่า ในช่วงเดือนพฤษภาคมหกเจ็ดซึ่งตรงกับช่วงสวชุดปัจจุบันครบวาระ เคลื่อนสวของลุงป้อมหลายคนก็ได้เวลาพักผ่อนเหมือนกัน จากนั้นค่ะ ลุงป้อมก็จะย้ายจากบ้านป่ารอยต่อเนี่ยไปพักที่บ้านคลองสามวาทรายกองดินหรือบ้านปิยมิตรภายในบ้านกฤษดานครยี่สิบห้าแขวงทรายกองดินใต้เขตคลองสามวากรุงเทพหลังจากพลังประชารัฐเข้าร่วมรัฐบาลกับรัฐบาลเศรษฐาเนี่ยนะคะ ลุงป้อมก็เริ่มผ่องถ่ายอำนาจให้กับปอปอก็คือพลตำรวจเอกพัชรวาทจริงๆแล้วเนี่ยพลตำรวจเอกพัชรวาทจับมือกับร้อยเอกธรรมนัสบริหารจัดการสสสี่สิบเสียงโหวตให้คุณเศรษฐาเป็นนายกคนที่สามสิบท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์มากมาย เนื่องจากปอปอและผู้กองนัทเนี่ยต่างก็เป็นคนคุ้นเคยของคนป่วยที่อยู่ชั้นสิบสี่โรงพยาบาลตำรวจ เมื่อรับมรดกการเมืองมาจากพี่ชายปอปอได้กระชับอำนาจผลักดันให้มีประธานกรรมการยุทธศาสตร์พรรคเจ็ดด้าน ก็จะมี อุตมะสวนายนประธานกรรมการด้านนโยบายและการปฏิรูปสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์ประธานกรรมการด้านการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ธีรชัยภูวนาถนารานุบาลประธานกรรมการด้านวิชาการมิ่งขวัญแสงสุวรรณประธานกรรมการด้านความสัมพันธ์องค์กรตรีนุชเทียนทองประธานกรรมการด้านกิจกรรมพลตำรวจเอกธรรมศักดิ์วิชารยะประธานกรรมการด้านประสานงานและวราเทพรัตนากรนะคะผู้อำนวยการพรรคซึ่งล่าสุดพลตำรวจเอกพัชรวาทก็ได้เตรียมวางตัวพลตำรวจโทปิยะตาวิชัยอดีตผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าเนี่ยมาเป็นโฆษกพรรคซึ่งเขาว่ากันว่าพลังประชารัฐนี่นะคะจัดสัมมนาพรรครวมพลังสามัคคีที่ภูเก็ตเนี่ยไปเมื่อปลายเดือนตุลาคมที่ผ่านมานี่คือจังหวะก้าวที่จะเปิดตัว พลตำรวจเอกพัชรวาทเป็นว่าที่หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐคนต่อไปในการสัมมนาครั้งนั้นเนี่ยนะคะปรากฏว่าแกนนำพรรคแล้วก็สสนี่ไปกันพร้อมหน้าพร้อมตาเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณสันติพร้อมพัฒน์ช่วยสาธารณสุขคุณไพบูลย์นิติตะวันคุณชัยวุฒนาคมานุสรณ์คุณวิรัตรัตนเศรษฐ์คุณวราเทพรัตนากรแล้วก็คุณตรีนุชเทียนทอง ทีนี้ ว่ากันว่า พลังประชารัฐในการเลือกตั้งครั้งหน้าจะไปต่ออย่างไรเนี่ยนะคะ ก็คงขึ้นอยู่กับพลตำรวจเอกพัชรวาทและร้อยเอกธรรมนัสที่น่าจับตาก็คือบ้านใหญ่เมืองมะขามหวาน สันติพร้อมพัฒน์บ้านใหญ่เทียนทอง ขวัญเรือนเทียนทองและบ้านใหญ่กำแพงเพชร วราเทพรัตนากร ยังจะอยู่กับปปต่อไปหรือไม่อ่าอันนี้ที่บทความจากคมชัดลึกเขาให้ติดตาม แต่แอนก็คิดแบบนี้นะคะว่า ระหว่างเนี้ย ก่อนที่จะถึงวาระที่สวต้องพ้นจากตำแหน่งไปที่บทความนี้บอกว่าลุงป้อมก็จะรีไทร์ตามไปด้วยเนี่ยนะคะ แอนว่าในห้วงนี้ให้จับตาดูเหล่าคดีความต่างๆกันก่อนดีกว่า เพราะก็มีบางส่วนมองเหมือนกันนะว่า ลุงป้อมเนี่ยยังไม่ยอมแพ้นะจ๊ะอ่า ลุงป้อมก็ ยังคงมีอภินิหารอะไรบางอย่างอยู่หรือไม่ กับล่าสุดเมื่อวานนี้ที่คุณเรืองไกรได้มีการไปยื่นร้องที่ศาลรัฐธรรมนูญจะสอยคุณเศรษฐากับกรณีที่แถลงนโยบายต่อรัฐสภาแต่ไม่ได้มีการแจกแจงที่มาของรายได้ แน่นอนว่าเราก็ไม่รู้หรอกค่ะว่าเรื่องที่ยื่นยื่นไปเนี่ย มันจะออกฤทธิ์ออกเดชหรือส่งผลอะไรยังไงเพราะฉะนั้น ก็ประมาทไม่ได้อยู่เหมือนกันนะคะเออ